ที่สุดเขารอซากุระอัปเดตมาเป็นอาทิตย์แล้วมั้งหลายอาทิตย์แล้วนะคะทุกคนในที่สุดมันก็อัปเดตสักทีนึงเขาลง story บอกว่ามันอัปเดตแล้วแต่ว่าเขายังลงไม่หมดนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นคือเขาไปเห็นคลิปของพี่ปอเนาะเขาก็เลยมาดูไม่ได้ดูอย่างละเอียดเพราะว่าคลิปที่เขาลงอ่ะมันเข้ามากเลยอะทุกคนไม่รู้จะมีคนดูไหมอ่ะ อืม แบบมีเสียงขึ้นมานะคะทุกคนนี่ นี่นะคะทุกคนเขาไป ดูตรงของตัวผู้ชายมันยังมีอีกโอ้โหเขาไม่ได้ได้ไม่ได้ดูในในสีชุดเหมือนเดิมนะคะ นี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ก็ชุดนี้ ทรงผมก็นี่นะคะ ส่วนของผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะแบบว่า เยอะเลยนะเขาบอกมีอัปเดตร้านค้ามาใหม่แต่ <laughs> นี่ชุดแต่ว่าทรงของผู้ชายก็จะเยอะกว่านิดนึงนะคะนี่มีชุดนี้ทรงนี้ลอยหน่อย <laughs> ทรงนี้เหมือนกันนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเขาจะพาไปดูว่าเออไปปอบอกว่า พี่ปอบอกว่ามันจะมีแบบว่าร้านค้าใหม่ด้วยนะทุกคนแต่ว่ามันเปิดไม่ได้ไม่รู้เป็นไงเนาะ นี่นะทุกคนเขามาว่าที่เมื่อกี้เขาปิดไปเพราะว่าเขาก็มีมีโฆษณานะไม่ได้ปิดเน็ตไว้นะคะเนี่ย ไม่ได้ปิดเน็ตไว้อะ ปิดเน็ตแล้วแบบว่าเวลาจะดูอะไรก็แบบขี้เกียจเปิดนะ เนี่ยพี่ปอบอกว่าอย่าทำแล้วเนาะ จริงป่ะเฮ้ยทุกคน นี่มันอัปเดตเหรออัปเดตแบบนี้เลยเหรอเข้าได้ไหมอ่ะ เข้าไม่ได้อ่ะเขาแบบไม่ได้ดูเลยเพิ่มจากนั้นเพราะคลิปรีบมาลงคลิปนะคะเพราะว่าเขาจะนอนแล้วอ่ะใครจะเขาอ่านสี่ทุ่มแล้วอ่ะ สี่ทุ่มอืม แกแล้วพ่อแม่ฉันไม่ด่าด้วยนะ <laughs> มีอะไรอัปเดตอีกไหมอ่ะถ้ามีใครอัปเดตเดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวเขาจะลง story ไปนะทุกคนนะ มีอะไรอัปเดตอีกไหมอ่ะ เขาจะทำละครจะแบบว่า ไปทะเลนะคะทุกคนนะทุกคนช่วยเลือกชุดไหนชุดนี้พอได้ไหม น่าจะได้นะทุกคนบอลชุดนี้น่าจะพอได้ เอาตอนนี้ไปทะเลดีไหมเอาตอนนี้ไปทะเลดีไหมเออแบบว่าไปแบบว่าเป็นแบบว่าพอลโลอะไรเงี้ยน่าจะได้นะทุกคน เดี๋ยวเขาจะลองเดี๋ยวเขาจะลองแบบว่ากดตรงเลื่อนเวลาเลยนะว่ามันแบบว่าจะเปิดไหมนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเลยมา เขาเลื่อนเวลามาถึงแบบว่าสองทุ่มแล้วนะทุกคนวิธีเลื่อนเวลาก็ตรงนี้แล้วนะฮะ ไม่กดตรงนี้นะ S T S อ่านไม่ค่อยเคลียร์ เขาเลื่อนเวลามาถึงสามทุ่มแล้วแต่ร้านมันก็ยังไม่เปิดให้อะแต่เขาว่าถ้าอัปเดตรอบหน้ามันมันจะเปิดให้หรือเปล่าอะ แต่เขาอยากให้มันเปิดจังอะแบบเอาไปทำละครสั้นที่สบายเลย เมื่อก่อนมันมีแค่ตรงเนี้ย นอนตรงเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่ ผิดร้านละมันมีโรมาดกับอะไรนะตรงนั้นอะ กับร้านที่มันบอกว่าอยู่ตรงข้ามอะ นั่นแหละทุกคนเราจะพาไปดู จำทางร้านไม่ได้นั่นไงตรงนั้น มันมีแค่ร้านนี้ที่เข้าได้อะอยากให้ร้านนั้นเข้าได้จัง อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาทำคลิป ใจทะเลกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาลงคลิปตอนบ่ายเลยโอเคไหมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย